แล้วใหญ่
เราไป
พ่อทัพไม่ได้ใหญ่เท่าแม่ทัพเด้อ
<laughs> แม่ทัพใหญ่กว่าใช่ไหม
ทัพใหญ่กว่านะคะ
เรามาชมโรงงานนะคะโรงงาน
เก้าร้อยห้าสิบสามท่านแล้วนะคะดันๆให้พี่เข้าถึงหนึ่งพันด้วยนะคะ
โรงงานน้ำพริกพี่น้องเอ้ยมาเบิงมาเบิงมาเบิง
ดันๆนะคะ
หอมตุยตุยอยู่
หอมค่ะผัดกระเทียมผัดหอม มาดำมาดำแล้วไวแท้ช่างพงค่ะพ่อมาต่อยมาทำ
งานด่วนงานด่วน
น้ำพริกปลาร้าให้พี่นานะคะงานด่วน
เราเราจะไม่เข้าไปนะคะ เพราะว่ามันเต็มนะคะ
แคบ <laughs> แค่ฉันนั่งก็เต็มแล้ว
<laughs> มีแต่คนใหญ่นะคะ <laughs> มีแต่คนใหญ่นะคะ นี่นะคะอู้ยพี่น้อง
เสียงก่อนนะคะเสียงดัง
หอมขนาดเครื่องเครื่อง
หอมไหมหอมไหม
เครื่องเครื่องอย่างก็
เก้าร้อยห้าสิบห้าแล้วเก้าร้อยห้าสิบห้าแล้ว
ผัดเครื่องก่อนนะคะ มีหอม
หอมไหมกัปตันหอมไหม
หอมแดงหอมแดงนะคะ
อืมกัปตันคิดว่าข้าวต้มมาม่า
นี่นะคะ
ทำปลั๊กตู้เย็นครับ ปลั๊กตู้เย็นแล้วก็ไว้ที่เสียบหม้อหุงข้าวแล้วก็เครื่องซักผ้า
ไปนาก็รีบมาด่วนเลย ไปถึงนาแล้ว
นี่นะคะ เราอยู่กับช่างพงนะคะ ช่างพงช่องอะไรนะ
ช่างมงไอเดียชาแนล
ช่างพงไอเดียชาแนลนะคะ สักมือสิดวนอยู่ค่ะ ดวลกันอยู่ หัวเราะแข่งกันนะคะ
หัวเราะแข่งป้าพอลลี่เลยเจ้าเนี่ย เดี๋ยวผัดเสร็จแล้วมาขึ้นไลฟ์หัวเราะแข่งกันเด้อ
ค่ะ ใช่ใช่มีคนเรียกร้องเยอะนะคะกับ
อืมคนเรียกร้อง
กับปากแปรเด้อ
เขาบอกว่าปากแปรคุณพอลลี่ช่างพงมาหัวเราะแข่งกันว่าใครจะหัวเราะแซ่บนัวเนาะ
พยานอันหูแตกอยู่แต่ละคนน่ะนะ
ฉันว่าเขาสู้เธอไม่ได้หรอกหญิงเพราะว่าเธอเป็นผู้หญิงเธอจะหัวเราะรัวๆ
ใช่ไหม ใช่ แต่ค่ะเรื่องการเถียงนะพอลี่เถียงไม่ทันเด้อ
เท่าไหร่แล้วแม่ เออเก้าร้อยห้าสิบเจ็ดแล้ว
แล้ว ทักทายคุณพงษ์ทักทายค่ะคุณน้ำหนึ่งช่วยดันช่องพี่เขาหน่อย
นะคะเราก็เอ่อมาแวะทักทายนะคะ
เก้าร้อยห้าสิบเจ็ดแล้วนะคะ
แม่มาต่อยนะคะ แล้วก็ช่างพงเนาะทำน้ำพริกนะคะ
ได้ค่ะมาดู
มือระวิงพี่น้องมือระวิง
เริ่มสองค่ะ
เมิดมือเมิดเว้นเห็ดน้ำพริกนั่นขายดีขายดีนะคะ
ต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องช่าง
เพราะว่ารสชาติอร่อยนะคะ น้ำพริก อะไรนะ แจ่วบองสลีน่าปลาร้าสลีน่านะคะ
ไปไหนมาพี่นา
ข่อยกระจืมแบนเพิ่นบ่ได้
แพ็คของส่งของ
<laughs> อ๋อพี่ต้นอ้อด้วยเนาะอืมโอเค เดี๋ยวสักมือสิ สิจัดนะคะ จัดนะคะ <laughs> เมนเมนเขาต้องหาตัวตัวซอยผลิตต้องหาตัวซอยเนาะเอาอันต้นอ่อนมาน้ำเนาะมันจังสิมันจังสิสู้เขาได้
สวัสดีครับคุณน้ำหนึ่งคุณสันจากคุณพิธีกรสวัสดีครับคุณ
ว่าเจ๊กับข้าวสู่กิน เดี๋ยวเอาไปส่งของลูกค้าก่อน
พี่นา
อันไหนจ้า
ว่าเจ๊กับข้าวสู่กินเที่ยงสะดอก
<laughs> มาเป็นยังจ้า
เดี๋ยวพากัน เดี๋ยวหาแวะตลาด
จ้า ซื้อซื้อเฮ็ดไปแกง เฮ็ดอันผู้ใดเอามาขายนี่ล่ะ
เจ็ดโก้
อืมเฮ็ดแดง ซื้อเฮ็ดไปแกงแล้วจ้ะ ช่างทัดหมุนหมุนนะคะ ใช้ทูบอกพี่ทัศน์นะ
ฮะ
ใช้ทูดิเนาะ
ผมใช้วันทุกคอเลย
โอวันทัวดิเนาะ ที่อันที่เรียกเอาไปอันนี้ให้นะบอก
ตอนนี้เก้าร้อยห้าสิบแปด
ผมผมเปลี่ยน
ซิมไหม
ผมเปลี่ยนซิมซิมสอง
โอ้
ซิมแรกผมบ่ใช้
พี่หนูนาไม่ไลฟ์หรือคะช่างพงกำลังเข้าไปเตรียมอุปกรณ์นะคะคุณหนูนาค่ะมีช่างพงครับ
ใช่ค่ะกกอกแตกนะคะถ้าเข้ามารวมกันนะเพราะว่า เอฟ ซี กระเจิงหมดเลยแต่ละช่อง <laughs> ขนาดพอลลี่กับพี่ชิดสองคนยังโอ้ยแต่ละคนหูสิแตก
อย่า
<laughs> นะคะ
พอเพิ่นมากระเทิง
ถ้าครบสี่คนนะพอลลี่ว่าบลอดเด้อ เอฟ ซี ในห้องนะ <laughs> ของ
ของเบอร์ตัวนี้
กัน
ลาวาวาน
ของโตของทัด
โทรศัพท์ตัวเครื่องนั้นน่ะ
โตเอาไว้สิเหรอ
อยากติดโควิด
คือไม่ได้เบอร์มา
เบอร์เหรอ เอาก็เอาเฮ้อแล้วเดี๋ยวมื้อเสาร์นี้
ตัวนั้นมันไลฟ์สดอยู่จะเอาเบอร์เครื่องนั้น
โอ้ยก็ไม่ได้แล้วอันนี้ก็ถ่ายได้สี่นาทีนึง
อ๋อประเด็กบองบ่นะ
อันอันอัน ไม่เกี่ยวหรอวะ
มันโอนแล้วนั่น
อืม แต่อันทออันนี้ได้ เมื่อเช้านี้บินบินที่อันไอ้ทัด หก ร้อย
นั่นพี่ออกจ่ายเงินสด
ได้แล้ว
เออเดี๋ยวจ่าย
โมเมนเฮ็ดทับตายแล้วบ่ไปหาเฮ็ดพี่น้องเอ้ยอันพี่อ๋อแทนสิมาดันดันซองให้ตามเนาะ ไปเลี้ยวไปหาเข้าป่าหาเฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย
เอฟซีเหลือจะคน หกสิบ
ตอนสวัสดีตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบท่านนะคะสวัสดีนะคะอ่าขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณอ่าแทนอ่าช่างตั้มกกอกด้วยนะคะที่กดไลค์นะคะโอ้ยเอาเอาเอาดันดันดันพันห้าเร็วพันห้าเร็ว ดันขึ้นมาเนาะดันขึ้นมาเนาะ
เอามือมาเอามันมาเบิ่งเบอร์นะ
เดี๋ยวมันได้แปดนาทีแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โทรศัพท์ก็เอามาเฮ็ด YouTube หมดพี่น้องเอ้ยสิเอาไว้ติดต่อก็บ่ได้บ่ได้เด้บาดนี้ไล่แล้วก็สิลงบ่ได้เด้บาดตอนนี้ ค่ะ อย่าลืมปะเอาปะซอ <laughs> ขอย่านปะซอ ขอย่านปะซอซอก <laughs> ค่ะถ้ามีการรวมตัวกันจริงๆนะปะซอคงไม่ไหว คงช็อก <laughs> ค่ะ พี่ชิดไปไหนเนาะวันนี้เนาะ ชิดมาอยู่บ่วันนี้นะ ปากแปรปากแปรไปไหนเนาะวันนี้เนาะ คุณหนึ่งราชบุรีค่ะขอบพระคุณค่ะ คุณสุภานะคะ พี่นุ้ยนะคะสวัสดีค่ะ คุณปทิตานะคะค่ะสู้ๆค่ะ อ๋อไปวังเยี่ยมนะคะ ปากแปรไปวังเยี่ยมเพิ่นมาซักผ้าบอกเมื่อวานนี่ ไม่เจอกันนะคะพอลี่ก็เพิ่ง เมื่อวานนี้ออกมามาตอนเที่ยงเนาะ ท้องเสียโอ้ไปนอนนะ <laughs> ท้องเสียแปลว่า อันพี่ชิดน่ะเหลี่ยมเพิ่นหลายพี่น้องเอ้ยเพิ่นขานเฮ็ดเวียก
โอ้
<laughs> อ่ะไปนะก็สิว่าเจ็บท้องเนาะก็สิได้นอนอยู่เทิงเถียงหั่นแหละเนาะ
อันโยเลย อันโยสามเมตรมันได้อยู่บ่ โอ้ว่าว่าตัวเดียว โอ้ว่าตัวนี้โอ้ เออ เอาไปไปไปสุดตรงนู้นเออตามไปที่มัน
ค่ะสวัสดีทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดท่านนะคะอู้เข้ามาเข้ามา กดไลค์อ่ะดันดันดันหนึ่งพันห้าร้อยไป ไลค์นี่นะ ดันให้พี่ตั้มกกอกด้วยนะคะเป็นกำลังใจในการทำงานให้พี่ตั้มกกอกแล้วก็ช่างช่างทัศน์แฟมิลี่ด้วยนะคะ คุณอุเลวันนะคะสมุดปะจากสมุดปราการนะคะขอบพระคุณค่ะคุณสุนิสานะคะเมื่อคืนแอปปากแปรท้องเสียตอนไลฟ์สด โอ้ท้องเสียอีหลีแมนบอ เพิ่นท้องเสียอีหลีตัวนี้เนาะ นะคะ เอฟ ซี ของอ่าที่ชิดรายงานมานะคะท้องเสียตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ
โอ้ยไปติดดินผูผลิตดินหัวเสานะเอาหัวเสานะเป็นเบสนะ
คีย์ไลฟ์บ่ <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พอลลี่ ชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ